Sunday morning rain is falling. Still some covers here, some skin.
สวัสดีค่ะ พบกับการ์ตูนอีกแล้วนะคะกับ Auranail ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหมสัญญากันไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะ ว่าเราจะนำในส่วนของ Hot Item นะคะมารีวิวกันให้ดูอาทิตย์นี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะนะคะในส่วนของ Auranail ค่ะ เป็นน้ำยาทาเล็บนะคะผสมเกล็ดอัญมณีเสริมในเรื่องของโชคชะตาด้านต่างๆ ต้องฝากไว้เลยนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจและอยากจะทดลองก็เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาติดตามดูกันว่าเนื้อสียาทาเล็บเขามีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะการ์ตูนจะมาแนะนำว่าวันนี้เราเอา item นะคะสีอะไรนะคะมาให้คุณผู้ชมดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้ค่ะการ์ตูนหยิบยกมาสามสีด้วยกันนะคะ เป็นนี่เลยด้านบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่นะคะ สีม่วงที่ใครๆก็ชอบมีปัญหาในการทาสีม่วงนะคะ อย่างที่บอกไปว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่บอกมีความรู้สึกว่า มือค้ำมือดำอะไรแบบทาไปแล้วก็กลัวสีไม่สว่างไม่เข้ากับมือวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อสีเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของ Enhanced Business Activity นะคะ เอ็ม ศูนย์หก นะคะ เรียกว่าความหมายของเขานะคะ เหมือนนางกวักเลยทีเดียว เรียกงานเรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะ เรียกว่าใครนะคะที่มีธุรกิจค้าขายพลาดไม่ได้กับสีนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ เอ็ม สิบสี่ นะคะ ผลลัพธ์ที่เสถียรภาพนะคะ จะเป็นในส่วนของ Stable Outcome นะคะ เรียกว่าไม่ว่าคุณจะทำนะคะ ในส่วนของธุรกิจอะไร หรือจะทำการงานใด ๆนะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเสถียรภาพ และสีต่อไปนะคะจะเป็นสิบห้า ค่ะ อยู่ในคอลเลคชันของ Master นะคะขุมเงินไม่ขาดแคลนสำหรับสาวๆท่านใดที่ชอบในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะพลาดไม่ได้กับสีทองสีนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเนื้อสีเขาเป็นยังไงนะคะ ติดตามชมเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูทริควิธีการทาเล็บง่ายๆให้สวยกันค่ะ เริ่มจาก step แรก เริ่มจากกึ่งกลางด้านบนของเล็บ ทาลากลงมาจนสุดปลายเล็บค่ะ step ที่สอง เริ่มจากซ้ายด้านบนของเล็บ ทาทับลงมาจนสุดปลายเล็บด้านล่าง เน้นน้ำหนักไปทางกึ่งกลางเล็บนะคะ เพราะว่าจะทำให้สีเสมอกันค่ะ step ที่สาม เริ่มจากด้านขวาบน ทาทับลงมาจนสุดปลายเล็บ เน้นน้ำหนักไปทางกึ่งกลางเล็บเช่นเดียวกันค่ะ แค่นี้เล็บของคุณก็สวยได้ดั่งใจแล้วค่ะ
Fingers trace you every outline. Oh yeah, yeah. Paint a picture With my hands.
Number เอ็ม ศูนย์หก นะคะ Enhance Business Activity เรียกว่าความหมายโดนใจเลยทีเดียวสำหรับคุณแม่ค้าทั้งหลายที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่จะต้องเรียกลูกค้าเข้าร้าน ความหมายของเขาเรียกงานเรียกเงินเรียกทรัพย์ คล้ายนางกวักต้องขอบอกว่าสีเกล็ดของเขานะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ทาง่ายด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่กังวลว่าทาไปแล้ว มือจะออกมาคล้ำไหมหรือว่าสีจะทำให้มือดูดำไหมไม่เลยค่ะ เพราะว่าเกล็ดอัญมณีของเขานะคะ จะโผล่ขึ้นมาทำให้มือของเราดูสว่างแล้วก็ดูสวยขึ้นด้วย เห็นไหมคะว่าเนื้อสีของเขาค่อนข้างบางนะคะ ทาแค่สองรอบเท่านั้นก็จะทำให้ดูสวยได้แล้วล่ะค่ะ
สำหรับคอลเลกชัน Moonlight เรียกว่าเป็น Two in One Collection ให้พลังจากอัญมณีสองชนิดกับคอลเลกชันนี้นะคะ มูคลายซีลอน เอ็ม สิบสี่ ด้วยพลังของอัญมณีให้ผลสำเร็จด้านการงานอย่างมูคลาย และอัญมณีลึกลับอย่าง Egyptian Ceylon ส่งผลให้ผู้ใช้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว หรืออาชีพที่ต้องการกำหนดยอดธุรกิจ รายไตรมาส รายเดือน พลังของอัญมณีจะทำให้ได้รับความราบรื่นในการทำงาน เกิดผลสำเร็จดี เหมาะกับธุรกิจหรืองาน และเป็นโปรเจกต์สั้นๆ ค่ะ
Number สิบห้า Money Heritage ส่งผลให้ผู้ใช้นะคะ ขุมเงินไม่ขาดแคลน การเงินคล่องตัว มีเงินใช้ไม่ขาดมือ เหมาะสำหรับการค้าขาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขายที่ดินค่ะ และถ้าพูดถึงอัญมณีอัมเบอร์ได้รับความนิยมมาช้านาน โดยเฉพาะตามแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ต่างๆในยุโรปและแถบเอเชีย อัมเบอร์แปลตามพจนานุกรมว่า หินสีเหลืองใสเป็นเงา เป็นอัญมณีที่ก่อกำเนิดมาจากยางของต้นสน เมื่อต้นสนจำนวนมากมาตายทับถมกันเป็นเวลานานนับหลายสิบปี ยางของต้นสนจำนวนมากเหล่านี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพ แข็งตัวกลายเป็นหินและมีสีสวยงามนั่นเองล่ะค่ะ
Sunday morning, driving through, yeah, yeah.
อะไรค่ะ เห็นไปแล้วในส่วนของเนื้อสี Auranail นะคะ เห็นไหมล่ะคะ ทาง่ายแค่ไหนแล้วก็สวยด้วยนะคะ แถมความหมายก็ยังดีด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางเพจ Auranail ของเราได้นะคะ Auranail Official นะคะ หรือจะไป follow Instagram ก็ได้นะคะ Instagram ก็จะเป็น Auranail underscore official นะคะ follow กันเยอะๆนะคะ ในส่วนของการช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสำหรับการสั่งซื้อนะคะ เราจะมีในส่วนของ ไลน์ นะคะ ติดต่อมาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ในส่วนของ Auranail Official อีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ inbox เข้ามาทาง Facebook ก็ได้นะคะ ตอบให้ทุกคำถามนะคะ ตอบให้ทุกปัญหาเลยนะคะ เข้ามาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ Auranail นะคะ ในส่วนของน้ำยาทาเล็บผสมเกล็ดอัญมณีของเราค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ตูนฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช็อปเปิดใหม่สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่แถวบางใหญ่วันนี้ค่ะ เรามีในส่วนของช็อป Auranail เปิดแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูสียาทาเล็บกันก่อนได้นะคะ ว่าเนื้อสีเป็นยังไงความหมายเป็นยังไงนะคะ อยู่ที่นะคะบางใหญ่การ์เด้นนะคะ โครงการ สอง ล็อก แอล สามสิบ แวะเวียนเข้าไปชมเข้าไปทักทายนะคะ กับ Auranail กันได้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะนะคะการ์ตูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็คลิปหน้านะคะการ์ตูนจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆกันก็รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
On close. Trying hard not to hear, but they talk so loud. Their piercing sounds fill my ears, try to fill me.